สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ PBB Gaming มาพบกับเกม War Robots กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาพบกับความมันของ ด่านยึดครองนะครับ ในลีกแชมเปี้ยนนะครับ ว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันเลยครับ วิ่งแข่งกันเลย วันนี้เซตโลกินะครับ ให้วิ่งมาเร็วที่สุดนะครับ ทั้ง skill ของนักบินและก็โมดูล มันจะเทพมากนะครับ เมื่อเจอกับศัตรูฝั่งแดงที่ไม่มีการเปิดตาครับ เราก็จะวิ่งแบบสบายใจมาก ฝั่งแดงก็นำยิงมาแล้ว เพื่อนๆมาช่วยแล้วก็หลบไปเสาอื่นบ้าง ตราบใดที่ไม่มี ฝั่งแดงเปิดตามันครับ เราก็จะ วิ่งเก็บเสาไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าจบเกมนะครับ เราได้อันดับหนึ่งของการยึดครอง ยึดเสา แต้ม คะแนนเราก็จะมาก เป็นระดับหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยได้กรณีที่สมมติว่าถ้าเราแพ้ในเกมนั้นนะ แต้มเราก็จะลบไม่มากนะครับ เฮ้ย เพื่อนช่วยทำเวลา อุ้ยโดด โลกินะครับเป็นหุ่นที่ วิ่งเก็บเสานะครับได้ คือว่าเล่นได้คุ้มมากๆครับไม่ต้อง อัพตันครับตอนนี้ ผมอยู่ที่เลเวลเก้า เอ็ม เค หนึ่ง ครับ ก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับ หุ่นบางตัวนะครับ ถ้าเลเวลไม่สูงนะครับ หรือแม้กระทั่งตัน เอ็ม เค สิบสอง แล้ว ก็ยังสู้ลำบากแต่ว่า โลกิเนี่ยเป็นหุ่นที่ใช้งานได้คุ้มมากนะครับ เซตให้ดีนะครับ วิ่งเก็บเสาสบายแล้วก็ ทำประโยชน์ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ ยิ่งถ้าอัพปืน ดีๆด้วยนะครับสามารถที่จะ เก็บ ฝั่งแดงได้ด้วยนะครับ หลบไปหลบมาครับซิกแซกเก็บเสา เพื่อนๆในทีมก็จะสบายนะครับเล่นได้สบาย เฮ้ย มาแล้วฉมวก ฉมวกเปิดตาเปล่า โอ้ยากแล้ว วิ่งครับ วิ่ง วิ่ง ไม่มีเพื่อนช่วยแล้ว เอาไว้ดี มันมาแล้ว โดดเลย อ่า แน่ครับ คอยฮิว โอ้โห ไม่รอดครับ โดนเหมือนกัน ได้เวลาครับ รูชาดอ ไททันที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะออกมานานแล้วก็ตาม ตอนนี้อัพตัน ปืนกับมอดูลนะครับ แต่ว่าหุ่นที่เพิ่งได้มาก็เลยยังไม่ตันนะครับ ลองเอาหยิบมาเล่นดูนะครับ ดูไหวเปล่า โอ้ โดนซะแล้วครับ โดนล็อกขาแล้ว เรียบร้อย ไม่น่าจะรอดครับ โอ้โห ออกมาแป๊บเดียวตาย หาเทียครับ นี่ไง มาช่วยเพื่อนไททันแล้ว โดน หุ่นงูบิน หลบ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  เอ้า มาไงวะเนี่ย เรียบร้อยเลยครับมา เรียบร้อย ปั๊บเนี่ย ปั๊บเนี่ยตัวโปรดครับนี่ลูกรักผมเลย ตัวความหวัง ปั๊บเนี่ยตัวนี้ ต้องดันให้สุดนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชม ต้องเลือกสักตัวหนึ่งนะครับถ้ามีงบประมาณจำกัดก็ต้องดันนะครับ ตัวที่เราชอบไปให้สุดนะครับ ทั้งหุ่นปืนโมดูลนะครับ โดนทุกอย่างต้อง เอาให้สุด ซึ่งต้องวิเคราะห์นะครับให้ดีนะครับเพราะว่าจะใช้ เวลาแล้วก็ประมาณมาก โอ้ โอ้ยไงไง มาเนี่ยตัวนี้โอ้ทีเดียวปืนแรงมากเลยครับ ทีเดียวตายเลย ฝั่งแดงจะได้เปรียบนะครับตอนนี้ของเราเหลือสี่ ฝั่งแดงหกนะครับ รู้สึกว่าจะ ท่าทางไม่ดีแล้ว ไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว เก่งนะ โอ้ นี่จะมีโลกิอีกสักตัวหนึ่งน่าจะเก็บเสาได้ครับจากข้างหน้าได้ พอดีว่าติด มาตัวเดียว โอ้ยมาอีกแล้วเหมือนเดิมเลย ต้องยอม มีเพื่อนเพื่อนนะครับในทีมตอนนี้กำลังวิ่งเก็บเสาอยู่เหมือนกัน โอ้ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับฝั่งแดงนะครับเก่งๆนี้เราก็ดูครับว่า เขาใช้เซตหุ่นปืนยังไง ในการเล่นนะครับ โอ้ เราติดตัวยิง ระยะไกลมาสองตัวนะครับเราลำบากหน่อย เฮ้ย ไม่รอดแล้ว เรียบร้อยนะครับผม ม่องไปแล้ว พ่ายแพ้ครับโอ้โห ยอม แต่มันเกมที่ แพ้จริงนะครับแต่ว่ามันสุดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท้ายเกมกันว่าเป็นไงบ้าง สิบเจ็ดสาวนะครับสาม คิวนะครับ ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ